สวัสดีครับคุณจ๊อบ สำหรับในแง่ของการรักษาเรื่องของการนอนกรนหรือว่าการอุดกั้นทางเดินหายใจขณะหลับนะครับ อย่างแรกที่คนไข้ต้องทำก็คือต้องมาทำการตรวจการนอนหลับก่อน เพื่อแพทย์จะได้ทราบว่าความรุนแรงของการนอนกรนเป็นมากหรือน้อยแค่ไหน ในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการนอนกรนรุนแรงน้อย การใช้เครื่องมือทางทันตกรรมใส่ขณะนอนหลับเนี่ยก็สามารถแก้ปัญหาได้แล้ว แต่ในกรณีที่ผู้ป่วยมีความรุนแรงระดับปานกลางหรือระดับรุนแรงมากเนี่ยก็จะต้องใช้การรักษาที่มากขึ้น เช่นอาจจะใช้เครื่องช่วยหายใจหรือว่าการผ่าตัด ซึ่งจะรักษาด้วยวิธีใดต่อไปเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์เป็นสำคัญ ทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ โดยปกติคนไข้ที่นอนกรนเนี่ยมักจะไม่ทราบหรอกว่าตัวเองนอนกรนเสียงดังหรือเปล่า คนที่จะสังเกตได้ก็คือคนใกล้ชิดหรือว่าครอบครัว ดังนั้นถ้าท่านสังเกตว่าคนที่ท่านนอนอยู่ด้วยเนี่ยกรนเสียงดัง แนะนำว่าให้รีบมาตรวจกับแพทย์ เพราะว่าก่อนที่การกรนนั้นจะนำไปสู่โรคร้าย หรือว่าภาวะต่างๆที่ทำให้มีปัญหาในภายหลังได้เนี่ย ควรจะต้องรีบรักษาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ
ขอบคุณที่ปรึกษาด้านการโคจรมากครับสำหรับคำแนะนำดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ และถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีปัญหาอยากสอบถามที่ปรึกษาด้านการโคจรของเราแล้วล่ะก็ สามารถติดต่อผ่านทาง call center หรือทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ